หนูน้อยโซฟีต้องการอะไรกัน ง่ายๆเลยค่ะคุณย่า หนูอยากกินวาฟเฟิล ทุกคนทำได้ไหม อะไรอะวาฟเฟิลโอเค ฉันจะพยายาม ย่ามองไม่เห็นเลย โอ้หลานว่าใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ เพราะสายตาของย่าเกือบจะบอดสนิทแล้ว โอ้ดีขึ้นเยอะวาฟเฟิลไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว ตอนนี้เราจะทำแป้งวาฟเฟิลที่อร่อยและก็สุดยอดกันเลย เราแค่ต้องใส่นม แป้ง น้ำตาล และเนยสักก้อน ใส่ไข่ลงไปด้วยนะ เฮ้อต้องทำตามคุณย่าเพราะฉันไม่รู้สูตรวาฟเฟิล แต่ฉันสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการทำได้ด้วยอุปกรณ์ช่วยเหลือของฉันเองจาก life hack อุปกรณ์ตอกไข่เจ๋งไปเลยใช่ไหม โอ้ นั่นเป็นของเล่นที่แปลกจริงๆ แต่ย่ามีไม้ตีเก่าๆอยู่ ตอนนี้เรามาผสมให้แป้งเข้ากันเพื่อทำวาฟเฟิลแสนอร่อย เฮ้อ คุณย่า นี่มันศตวรรษที่เท่าไหร่เลยครับเนี่ย ตอนนี้เราสามารถทำทุกอย่างให้เร็วขึ้นด้วยมิกเซอร์ มันจะช่วยให้เราสามารถผสมแป้งได้อย่างรวดเร็วแถมไม่ต้องเมื่อยมืออีกด้วย เห็นไหมฮะ โอ้เควนตินย่าไม่เข้าใจหุ่นยนต์พวกนี้หรอก ย่าชอบที่ตีด้วยมือ มันสมบูรณ์แบบ มันช่วยให้ย่าทำได้เร็วกว่าและดีกว่าเครื่องจักรเป็นร้อยเท่า เห็นไหมเกือบเสร็จแล้ว ย่าทำอะไรดีฮะ สกปรกไปหมดแล้วอยู่นะฮะ มือของย่าไม่ยอมหยุดนะหยุด เฮ้อขอบคุณจ้ะหลานเควนติน หลานเป็นเด็กดีเออไม่เป็นไรฮะ ต่อไปผมจะใช้อุปกรณ์อันใหม่ เพราะฉันไม่อยากแป้งแป้งอีกแล้ว ฉันใช้เครื่องปั่นแบบพกพาห้าเครื่อง ในแต่ละขวดก็เทลูกกวาดลงไป แต่แยกเป็นสีสีนะ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีชมพู และก็สีเหลือง จากนั้นก็ใส่แป้งโดลงไป และตอนนี้ปิดฝาแล้วก็มาปั่นกัน สุดยอด ตอนนี้ก็เอาเครื่องทำวาฟเฟิลออกมา โอ้ใช่ดูสิสีสันสดใสมาก ตอนนี้แค่ปิดแล้วก็ตั้งเวลาด้วยนาฬิกาน้ำสุดล้ำ แล้วก็รอ เอาล่ะย่าจะเอาไปอบเหมือนกัน และดูเหมือนว่าย่าเจอแม่พิมพ์แล้ว ป๊อปปิดเหมาะมากสำหรับวาฟเฟิล มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูด้วย ทุกอย่างพอดีเป๊ะ เทแป้งลงไปและปิดด้วยป๊อปปิดอีกอัน เอาไปเข้าเตาอบได้ จากนั้นก็ตั้งเวลา ด้วยนาฬิกาของย่า และก็ไปงีบได้ โอ้แม่จ๋าเสียงดังมาจากไหนกันเนี่ย โอ้วัฟเฟิลของย่าพร้อมแล้ว เจ๋งไปเลย มาหาย่ามา เควนตินวัฟเฟิลของย่าสุกแล้ว เออให้ตายเถอะแต่ของฉันยังไม่สุกเลยไม่จะสุกเหรอ ใช่แล้วอีกสองสามหยุดเย่มาดูกัน โอ้ว้าวมันสวยมาก ตอนนี้ฉันต้องการนูเทลล่าแน่นอน จุ่มวัฟเฟิลลงไปในนูเทลล่าแล้วก็ sprinkle หลากสีด้วย วางวัฟเฟิลทั้งหมดลงบนจาน โอ้ใช่มันออกมาน่ากิน ตอนนี้ย่าจะใส่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ที่ย่าชอบลงไป มันไม่เคยมีมากเกินไปสตรอเบอรี่อีกสองสามลูกเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วโซฟีหิวหรือยังจ๊ะ โอ้ว้าววัฟเฟิลของหนูในที่สุดมีอะไรบ้าง หืมสตรอเบอรี่แสนอร่อยกับวัฟเฟิล อืมไม่แล้ว หนูชอบสตรอเบอรี่ขอบคุณค่ะคุณย่า โอ้พี่ชายสุดยอดไปเลยทำอะไรมันเนี่ยสดใสมากมาลองกัน โอ้ว้าวนี่มันอร่อยมากๆอืมใช่แล้วล่ะนูเทลล่าด้วยวัฟเฟิลอันนี้ชนะ โอ้เย่ฉันเก่งที่สุดฉันชนะเฮ้อคุณย่าภูมิใจไหม หนูคิดอยู่นานแล้วแล้วมันก็คือหนูอยากกินป๊อปคอร์น อะไรนะป๊อปมันคืออะไรอะ คุณย่าฮะมันคือป๊อปคอร์นง่ายเหมือนปอกกล้วยตอนนี้เรามาทำกันเลยแค่เทเม็ดข้าวโพดลงไปในเครื่องทำป๊อปคอร์น เปิดเครื่องแล้วก็รอ ดูสิเห็นไหมมันกำลังระเบิดออกมาเป็นป๊อปคอร์นแล้ว สุดยอดโอ้โอ้โอ้ย ให้ตายฉันใส่เม็ดข้าวโพดมากเกินไป นี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้น คุณย่าฮะมันใกล้จะระเบิดแล้ว โอ้ฝันร้ายชัดๆมีป๊อปคอร์นเต็มไปหมดเลยฮะ หลานเควนตินหลานนี่ตลกจริงๆตอนนี้จะทำป๊อปคอร์นเหมือนกัน เอาเม็ดข้าวโพดมาเสียบไม้ แล้วก็วางลงที่ทำป๊อปคอร์นแบบโฮมเมดของย่าเองจากนั้นก็รอจนมันระเบิด โอ้เจ๋งไปเลย ใช่ไหมเห็นไหมล่ะมันสุดยอดมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มสิ่งที่อร่อยอย่างแยมสตรอเบอรี่ของย่า โอ้ใช่แล้วน่ากินมาก สุดยอด พร้อมเสิร์ฟแล้ว แต่ว่าเราต้องรีบทำเพิ่มอีกสองสามไม้ เอาล่ะผมก็ทำเสร็จเหมือนกันเอาไปเลยน้องสาว โอ้ว้าวนี่มันป๊อปคอร์นจริงๆด้วยงั้นรีบมาลองกัน มันดูธรรมดามากแล้วรสชาติเป็นยังไง ไม่มีอะไรพิเศษส่วนจานนี้ป๊อปคอร์นที่สดใสมากหนูไม่เคยลองมาก่อนงั้นมาลองกัน อืมอร่อยจังแน่นอนเป็นจานโปรดของหนูอร่อยมากๆสุดยอดค่ะคุณย่า อะไรนะถามจริง โอ้เย่ย่าทำเองทุกอย่างเลย แต่ครั้งนี้หนูอยากกินบะหมี่ ทุกคนทำได้หรือเปล่า มันง่ายมากเลยนะ ใช่ไหม อะไรนะง่ายเหรอ ไม่ใช่สำหรับฉันแน่นอน แต่มันง่ายจริงๆนะ เริ่มจากทำแป้งสำหรับบะหมี่กัน แป้งเล็กน้อย ตอกไข่ลงไป และผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยมือ เออ ไม่ มือสกปรกอีกแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับฉันแน่นอน ฉันมีบะหมี่เกาหลีสำเร็จรูปด้วยแล้วนะ เออ แล้วบะหมี่อยู่ไหนอะ มันว่างเปล่า เออ ฉันกินไปแล้วเหรอ ฉันทำยังไงดี โอ้ เอาไปเลยจ้ะเควนติน เธอสามารถทำบะหมี่แสนอร่อยได้นะ โอ้ หอมก็ได้ฮอปคุณย่า เอาล่ะ ตอนนี้ย่าจะทำเส้นบะหมี่แล้ว ต้องใช้ไม้นวดแป้งรีดออกมาเป็นแผ่นๆ แล้วก็ม้วน แบบนี้ และหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และมันจะกลายเป็นบะหมี่ของเรา ใช่แล้วพร้อมแล้วล่ะ ส่วนผมจะทำอะไรง่ายๆด้วยเครื่องนี้ รีดแป้ง ผมไม่สามารถใช้ไม้กลิ้งแบบเก่าได้หรอก โอ้ ไม่นะมือของผมอ่ะมันถูกรีดจนแบน โอ้ทำยังไงดี ย่าไม่รู้ เออ โอ้เควนตินมันไม่ตลกเลยนะ ตอนนี้ย่าต้องเอาบะหมี่ออกจากผม ช่างเถอะ เด็กๆขี้เล่นเสมอ ส่วนบะหมี่ต้องเอามาต้ม ใส่ลงไปในน้ำเดือด เยี่ยมมาก เควนตินเป็นยังไงบ้างนะ โอ้คุณย่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมฮะบะหมี่ออกมาแล้ว แต่มันดูไม่น่ากินเลยอะ เออ ช่างเถอะ ใช้ได้แล้ว อ๋อบะหมี่ของย่าสุกแล้ว ตอนนี้ใส่พริกไทย สมุนไพร แล้วก็เรียบร้อย เออบะหมี่ของผมก็เสร็จแล้วเหมือนกันมั้งเอาล่ะโซฟีลองได้แล้ว โอ้ว้าวบะหมี่เจ๋งจัง แต่ว่าอันนี้ดูแย่มาก อ๋อไม่ มันทำมาจากเมื่อวานหรือไงกันเนี่ย มันดูแย่มาก ไม่กินเด็ดขาด งั้นมาลองจานนี้ดีกว่าของคุณย่า มันดูสวยกว่า อืม กลิ่นหอมเย้ายวนใจ หนูชอบมัน ขอบคุณคุณย่า จานนี้ดีที่สุดเลย นี่เป็นคำชมที่ดีที่สุดของย่าเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย เค้กได้เครื่องดื่มรสหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า แล้วคนอื่นล่ะ แซกได้โคล่าอร่อยเสมอเลย และเอมม่าได้อะไร โอ้โห มันคือมิลค์เชคสนิเกอร์สเจ๋ง ทุกคนรีบมาลองกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นพวกเธอต้องเลือกการ์ดก่อนนะ เอาล่ะ มาเปิดกันเลย แซก ได้อะไร ฉันได้กินเร็วเจ๋งๆนะ แล้วฉันได้ โอ้ฉันได้กินแบบปกติ ส่วนฉันได้ช้าที่สุดเลย แต่อย่างน้อยก็สนุกกว่าเพื่อนนะ นี่มันเยี่ยมมาก เอาล่ะทุกคนต่างมีความสุขนั้นไปดื่มกันเลย และใครจะเริ่ม เคทเธอได้ช้ามากนะ เพราะงั้นเธอเป็นคนแรกเลยละกัน หมากฝรั่งเต็มขวดเลยอะ ต้องรีบลองแล้ว ฉันจำได้ว่าต้องกินช้าๆ โอ้โห ดูนั่นสิ ต้องเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้มันแตก ฉันชอบกินช้าๆมากนะ มันผ่อนคลายด้วย ฉันอยากกินมากกว่านี้อีก และตอนนี้ก็อยากเป่าลูกโป่งใหญ่ๆด้วย ดูนะพวกเธอ โอ้เจ๋งจังเลยอะ เอาล่ะ หมดแล้ว เริ่มดื่มของตัวเองได้แล้วล่ะ เยี่ยมเลย งั้นฉันขอต่อ ฉันมีมิลค์เชค และมันก็รสชาติอร่อยมากด้วยเป็นสนิกเกอร์ส เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองแบบนี้เลยนะ ด้วยความเร็วปานกลาง แล้วฉันก็ตกแต่งมิลค์เชคด้วยวิปครีม แล้วก็ช็อกโกแลตอีกด้วย ดูสิมันน่ากินมากๆ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาลอง อืม หวานอร่อย เหมือนดื่มสนิกเกอร์สแท่งแบบเหลวเลยอะ แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันอยากกินให้หมดเลย ฉันว่าต้องกินได้เร็วกว่าเคสด้วย ดูสิ เฮ้ยเอมม่า เธอมีหนวดด้วยอะเธอตลกมากเลย อะไรนะหนวดเหรอ อืมมันก็แค่วิปครีมนะ เป็นหนวดที่อร่อยด้วย แสกหยุดหัวเราะดื่มโค้กสักทีเถอะ โอ้ฉันต้องดื่มมันเร็วๆ แต่ต้องทำยังไงให้เร็วที่สุดละมีไอเดียแล้วด้วย โคลากับเมนทอสทำให้ฉันดื่มได้เร็วขึ้นแน่นอน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโยนเมนทอสลงไปในโค้ก ตอนนี้ต้องดื่มให้เร็วที่สุดตอนที่มันกำลังพุ่งอยู่ โอ้ยแซคระวังหน่อยสิ ฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย เอาล่ะ เห็นไหม ฉันกินได้เร็วมาก โอ้ โทษทีนะ โอ้โห มันดูเหมือนขนมที่เปรี้ยวๆหวานๆเลยนะ พวกเธอพร้อมกันหรือยัง ก่อนอื่นต้องเลือกการ์ด เร็วเข้า แล้วก็เริ่มกันเลย ฉันได้เร็วมากอะเย้ เออ แล้วฉันได้อะไรนะ ความเร็วปานกลางไม่เร็ว อะไรกันไม่จริง ไม่นะ ฉันได้ช้า เอมม่าหอยทากจะได้เวลากับลูกกวาดเปรี้ยวๆไปอีกนานเลย ฉันต้องเริ่มก่อน ถึงจะไม่อยากก็ตามอะ นี่คือลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดไปเลย น่าฉันต้องยุยี่แน่นอน ถึงจะดูน่ารักแต่ก็น่ากลัว เออเปรี้ยวจังเลยอะ ฉันไม่อยากกิน แต่ก็มาลองสักหยดก็ได้ เอาไหมอะ โอ้ยังเปรี้ยวอยู่ดี พวกเธอเป็นอะไรกันมันก็แค่ขนมนะเคสแล้วเข้า ใช่จริงด้วยมันก็แค่ขนมเท่านั้นเอง ฉันต้องลองมันด้วยความเร็วปานกลาง และมันก็แค่ขนม ใช่แล้วแค่ขนม อืมมันก็อร่อยดีนะโอ้ เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เคทเธอ เธอ เธอเต้นได้เจ๋งมากเลย ใช่แล้วแซกพูดถูก นี่มันชาวร็อกตัวจริง แซกเอาลำโพงมาแล้วมาปาร์ตี้กันเลย นี่มันสนุกมาก เคทเธอเต้นได้เจ๋งจริงๆ เข้ากับดนตรีได้ดีมาก พวกเธอ นี่ฉันเปรี้ยวนะ ฉันไม่ได้เต้นอยู่ อะไรนะเธอพูดอะไรบางอย่างงั้นเหรอ เสียงเบสมันดังจนฉันไม่ได้ยินนะ โอ้ย ฉันหายแล้วล่ะ เมื่อกี้ฉันเป็นตะคริวเพราะความเปรี้ยวนะ ทำอะไรกันอยู่เต้นงั้นเหรอ ฉันทรมานอยู่นะ แซกลองเร็วเข้า โอ้จริงด้วย ฉันมีลูกอมเปรี้ยว ฉันลืมมันไปเลย ความเร็วของฉันคืออะไรนะ นี่ ต้องระวังกว่านี้ได้ไหมอะ ฉันเป็นลูกผู้ชายจริงๆ ฉันต้องดื่มมันให้หมดในครั้งเดียว หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ เพราะฉันเคยกินเยลลี่รสเปรี้ยวๆมาตลอดเลย อืม อร่อยจังเลย โอ้ยไม่นะ ฉันเป็นตะคริวไปทั้งหน้าเลย เปรี้ยวมาก สาวๆ ฉันรู้สึกไม่ดี โอ้ยไม่เป็นไรนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันมีกล่องปฐมพยาบาลแสนหวานอยู่ ตอนนี้ฉันฉีดน้ำเชื่อมแสนหวานหนึ่งเข็มให้เธอ แล้วแซกจะกลับมาหาเราอีกครั้ง แซกเป็นไงบ้าง ฉันไม่เป็นไรแล้ว ไม่ไม่อยากกินอีกนะ ใช่แล้วเขาเป็นแบบนี้เสมอ แอมม่าลืมไปว่าไม่ควรให้ช็อกโกแลตกับแซกนะ ฉันอยากกินมากกว่านี้ แล้วมันคืออะไร ว้าว ไอศครีมงั้นเหรอ เจ๋งจังเลย เดี๋ยวก่อน เธอต้องเลือกการ์ดก่อนนะ ดีจังเลยที่แซกจำได้ แล้วพวกเธอได้อะไรกัน ฉันได้ความเร็วที่สุดเลยอ๋อแต่ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ ส่วนฉันได้ความเร็วแบบปานกลาง เป็นเรื่องดีที่เสมอเลย ส่วนฉันได้ช้ามากอะเจ๋งไปเลย ฉันสามารถยืดเวลาแห่งความสุขได้ พวกเธอเห็นไหมว่าฉันโชคดีแค่ไหน ฉันสามารถกินไอศครีมได้นานเลย เอาช้อนมาแล้วก็เริ่ม มานี่เลยไอศครีมของฉัน โอ๊ยมันละลายแล้วอะไม่เป็นไร ไม่อร่อยอยู่ดีละอยากกินกว่านี้ และตอนนี้ก็ค่อยๆเอาเข้าปาก แล้วก็ละลายอีกแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ให้ตาย ตอนนี้ฉันต้องกินไอศครีมแบบเจ้าเหมียวแล้วเหรอไงเนี่ย ใช่แล้วฉันไม่ชอบกินแบบช้าๆเลย เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน อืม อร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินไอศครีมแบบแต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตเชคนะ เคทเธอเริ่มได้ โอ้เย่ได้ความเต็มใจเลย ไอศครีมแสนอร่อยของฉัน อร่อยมากๆช็อกโกแลตโอ้ไม่เย็นจังเลยอะฉันไม่อยากป่วย งั้นเอาผ้าพันคอมาพันคอไว้ก่อน แบบนี้แหละจะได้ไม่เป็นหวัด อืม อร่อยมาก แต่เย็นจังเลย เหมือนสมองถูกแช่แข็ง ถ้าเรื่องนั้นสวมหมวกไว้ก็ได้ แบบนี้แหละคำสุดท้ายแล้วกินหมดแต่ก็ยังอุ่นอยู่ เจ๋งมากเอมม่าตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว โอ้จริงด้วยฉันยังไม่ได้กินไอศครีมของตัวเองเลย ตอนนี้แหละเดี๋ยวนี้ต้องรีบกินเร็วๆฉันตัดสินใจแล้วว่าจะกินจากโคนต้องอร่อยกว่าแน่นอน ใช้ช้อนมันน่าเบื่อนะดูนะ ฮึบ ดูสิ อะไรได้ยังไงกันเนี่ย ใช่แล้วฉันคือนักกินไอศครีมมืออาชีพนะแต่ว่ามันเย็นเกินไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะมีน้ำแข็งอยู่บนหัวของฉันงั้นเหรอ แย่ที่สุดเลยอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงช่วยฉันด้วย เอาฉันออกไปที โอ้ยออกมาได้แล้วแต่นกคืออะไร พวกเธอไม่อยากจะช่วยงั้นเหรอ อืมช่างเธอกินต่อดีกว่า เอาตีมือกันหน่อยเธอก็ตีด้วยในที่สุดเราก็ได้เจลลี่แสนอร่อยละ เย้ตอนนี้มาดูการ์ดกันดีกว่า เย้ฉันได้ความเร็วที่สุดเลย ส่วนฉันได้ความช้าที่สุด ส่วนฉันได้ความเร็วแบบปกติเจ๋งเลย ฉันอยากเริ่มก่อนนะด้วยความเร็วปานกลาง เอาล่ะได้เวลาแล้ว โหเป็นเจลลี่ที่เจ๋งที่สุดเลยเด้งดึงมาก ตอนนี้ต้องรีบลองมัน อืมอร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบมากๆหยุดกินเจลลี่นี้ไม่ได้แล้ว อืม พวกเธออย่าจ้องเคสสิเธอกำลังกินนะ อะไรเหรอ อ๋อมีเจลลี่ติดหน้าฉันด้วย เจ๋งมากนึกว่ากินหมดซะแล้วอีก งั้นฉันจะกินด้วยยังมีอยู่ตรงหน้าผากอีกนิดนึง พวกเธอหยุดมองแบบนั้นได้แล้วเอมม่าเริ่มกินสิ เอาล่ะเยี่ยมเลยฉันอยากลองมันจะแย่อยู่แล้วแต่จะกินยังไงให้ช้าที่สุดอ๋อจริงด้วยหั่นเจลลี่เป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยม แบบนี้เล็กๆเล็กกว่านี้อีก และจากนั้นก็เสียบไม้จิ้มฟันให้เหมือนคานาเป้เลย พร้อมแล้ว สวยจัง แถมวิธีนี้ก็ไม่เลอะมือด้วยและกินได้ช้ามากๆอืมฉันไม่ต้องการไม้จิ้มฟันต่อไป อร่อยมากเลย โอ้ยเอมม่าระวังไม้จิ้มฟันหน่อยสิเธอเกือบยังเข้าตาฉันเนี่ย หยุดได้แล้วนะได้ยินไหมหยุดบ่นสักทีและกินของตัวเองสักทีนะ โอ้จริงด้วยต้องเริ่มกินแล้วล่ะทำยังไงให้เร็วที่สุดล่ะแล้วก็สะอาดกว่าเคสด้วยรู้แล้วต้องทำยังไง โดยไฟนี้ฉันสามารถละลายเจลลี่ให้เป็นน้ำได้ ละลายแล้ว สมบูรณ์แบบมากตอนนี้ต้องลอง แล้วก็อร่อยมากด้วยตอนนี้เราสามารถดื่มมันได้อย่างรวดเร็ว อืมอร่อยจนต้องเลียนิ้วเลยมันทั้งอร่อยและก็หมดเร็วด้วย เธอกินแล้วกว่าฉันอีกนะ แล้วไงล่ะมันเจ๋งดี พวกเธอฉันไม่อยากให้พวกเธอเสียใจนะแต่ว่ามันคือหัวหอม คนที่โชคดีจะได้กินเร็วที่สุดละงั้นรีบเลือกการ์ดกันได้แล้ว เคท วันนี้เธอโชคดีมาก แล้วแซคได้ความเร็วปานกลางเจ๋งไปเลย แต่ของเอมม่าไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการช้ามากๆและเธอเกลียดหัวหอมด้วยอย่าร้องไห้นะอาจจะผ่านไปเร็วก็ได้นะ โอ้ยหัวหอมยังก็เป็นหัวหอมอะ ฉันไม่อยากกินเลยแต่ต้องค่อยๆกินทีละชั้นก็ได้ช้าๆด้วย ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะกินมันจริงๆนะ น่าขยะแขยง ฉันต้องกินอีกชั้นเหรอเนี่ย ชิ้นต่อไป ฉันเริ่มรู้สึกถึงหัวหอมแล้ว แถมยังแสบตาด้วยฉันอยากร้องไห้ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะเศร้าขนาดนี้จริงๆหรือเพราะเป็นหัวหอมนะ โอ้ใช่น่าสงสารจังเลยอะ เอมม่าเอาไปสิ ขอบใจนะแซค เอาคืนไปได้แล้ว
Thank you.
เออไม่ล่ะเก็บไว้เถอะ มันก็ได้ฉันจะทิ้งมัน แต่ว่าตาฉันแล้วต้องกินสินะให้เร็วที่สุด เอ้ย น่าขยะแขยงอะ ทำไมเราต้องกินหัวหอมด้วย มันทำให้ฉันรู้สึกทั้งป่วยทั้งกายและก็ทั้งใจ หน้าตาของพวกเขาแย่มากเลยแต่ฉันต้องกินด้วยงั้นเหรอแซคหน้าของเขาก็เป็นสีม่วงแล้วอะ ไม่เป็นไรฉันทำได้ฉันเป็นผู้ชายมันใกล้จะหมดแล้วล่ะตอนนี้ตาเธอเคท โอ้ไม่ฉันไม่ไหวแล้ว มันยากเกินไป โอ้ยฉันจะกั้นไว้ไม่อยู่แล้ว โอ้ยนี่มันเหม็นมากเลยหันไปทางอื่นได้ไหมเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ฉันต้องจัดการหัวหอมแล้ว ด้วยความเร็วสูงสุด งั้นก็มาดื่มมันแทนกินแล้วกัน บางทีหัวหอมปั่นอาจมีรสชาติดีกว่าหัวหอมธรรมดา มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกัน เปิดเครื่อง และก็พร้อมแล้ว เอาล่ะได้เวลาลองสีสวยดีนะและรสชาติล่ะ สิ่งที่สำคัญคือต้องกินให้เร็วที่สุด โอ้ไม่ น่าขยะแขยงฉันรู้สึกไม่ดี เคทเธอโอเคไหม ตื่นสิเอมม่าเคทดื่มหัวหอมจนเอ๋อไปแล้ว แม่จ๋าเอมม่าช่วยด้วยโอ้ไม่นะ